เอาละค่ะตอนนี้นะคะแอนก็อยู่กับน้องแกรนในสายแล้วเรียบร้อยเดี๋ยวเราจะมาพูดคุยกันถึงเพลงใหม่ของน้องเขาด้วยเดี๋ยวต้อนรับน้องแกรนนิดนึง ฮัลโหลน้องแกรนค่ะ
ฮัลโหลสวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะต้อนรับน้องแกรนเข้าสู่ Smooth 97.5 ด้วยนะคะ
ค่ะสวัสดีพี่แอนแล้วก็สวัสดีชาวสุราษฎร์ธานีทุกคนเลยค่ะ
อ่าน้องแกรนเคยมาสุราษฎร์ไหม
สุราษฎร์เหรอคะไม่เคยเลยค่ะ
ใช่ แล้วอยากมาเที่ยวบ้างไหมเอ่ย
อยากไปเหมือนกันค่ะเพราะว่าคุณแม่แกรนก็เป็นคนใต้ค่ะ
น่าแล้วก็เร็วๆนี้เราคงจะได้เจอกันหรือเปล่า
ไม่แน่ใจเหมือนกันนะคะแต่ว่าถ้ามีโอกาสก็อยากไปจริงๆค่ะ
<laughs> เนาะอ่ะเป็นไงบ้างช่วงนี้งานเยอะไหมคะ
ตรงนี้เหรอคะก็ เพิ่งจบคอนเสิร์ต 5678 The Star in Concert ไปค่ะเมื่อวันเสาร์ที่ผ่านมาก็
อืม อืม
ซ้อมหนักมากนะคะเพราะว่าเราก็มีเวลาซ้อมน้อยแล้วก็แต่ว่าได้รับผลตอบรับที่ดีมากเลยกระแสออกมาดีมากๆเลยค่ะดีใจมากค่ะ
ค่ะ อ่าแล้วก็ได้ข่าวว่าน้องแกรนกว่าจะมามีเพลงเว้นวรรคนี่คือหายไปนานเท่าไหร่คะ
หายจากวงการเพลงไปประมาณปีกว่าค่ะ
อืม
ก็คือปีกว่าที่ผ่านมาเนี่ยเราก็ได้มีโอกาสได้เล่นละครนะคะเล่นละครสองเรื่องคือละครเรื่องข้ามเวลาหารักนะคะแล้วก็เรื่องคนเถื่อนแล้วก็มีโอกาสได้ทำนู่นทำนี่นะคะไปจีนกับพี่บี้
อืม อ่า ค่ะ อืม
นะคะหรือว่าได้เป็นแขกรับเชิญในคอนเสิร์ตพี่บี้อะไรอย่างเงี้ยค่ะก็เลยยังไม่มีโอกาสได้ทำงานเพลงค่ะแต่ว่าตอนนี้ก็ได้กลับมาทำงานเพลงแล้วค่ะ
อืม อ่ะงั้นถามนิดนึงได้ไหมว่าระหว่างเล่นละครกับร้องเพลงเนี่ยมันแตกต่างกันยังไงบ้างคะชอบแบบไหนมากกว่า
ความจริงชอบทั้งสองอย่างเลยนะคะ
อืม
เพราะว่าอย่างเพลงคือมันเป็นสิ่งที่เราชอบเรารักอยู่แล้วมาตั้งแต่เด็กอยู่แล้วอะไรเงี้ยค่ะเราคิดว่าเราสามารถทำมันแบบอย่างมีความสุขได้อย่างเต็มที่อะไรเงี้ยค่ะแต่อย่างงานละครนี่คือเราก็ไม่คิดว่าวันหนึ่งเราจะได้เล่นละครนะคะแล้วก็มันเป็นศาสตร์ใหม่ที่แบบสนุกมาก
ค่ะ อืม อ่า ค่ะ
มันมีอะไรให้น่าค้นหาน่าเรียนรู้มากค่ะในการเล่นละครแล้วก็พยายามพัฒนาตัวเองในด้านนี้เรื่อยๆค่ะ
อืม อ่า
ก็ชอบทั้งสองอย่างเลยค่ะ
ค่ะแล้วก็ไม่รู้ว่าถ้าเกิดมีอัลบั้มใหม่แล้วเนี่ยจะ คือจะบอกว่ากลัวน้องจะไปเปลี่ยนไปเล่นละครเลยไม่ติดตามคือยังไงนะไม่ทำงานเพลงแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อค่ะคงยังไงก็การคิดว่าการคงไม่ทิ้งงานเพลงแน่นอนค่ะ
ยังไม่ทิ้งเนาะ อ่านะคะ
เพราะว่าจริงๆแล้วคือเหมือนเราเกิดมาจากการที่เราเป็นศิลปินอะนะคะมาจากเวทีประกวดเดอะสตาร์คือเราเริ่มมาจากตรงนี้ก็คงจะ
อืม
ทำงานตรงนี้ไปเรื่อยๆค่ะ
อ่ะฮะ
ใช่ค่ะ
น้องแกรนเดี๋ยวเรามาพูดถึงเพลงของน้องแกรนบ้างดีกว่าเพลงนี้พูดถึงอะไรบ้างคะเว้นวรรค
เว้นวรรคนะคะก็เพลงนี้เป็นเพลง สไตล์ R&B นะคะจังหวะมีเดียมนะคะฟังง่ายๆสบายๆแต่ว่าก็ยังมีท่าเต้นของแกรนอยู่นะคะเป็น
ค่ะ อ่า
สไตล์แบบของแกรนนะคะก็เนื้อหาเว้นวรรคก็จะประมาณว่าเราเนี่ยเพิ่งจะ
ใช่ใช่ใช่
เราเพิ่งจะ เจ็บปวดกับ ความรัก
ค่ะ
ครั้งที่แล้วเราก็เลยอยากจะขอเว้นวรรคกับความรักครั้งใหม่
อือหือ
อย่างนี้ค่ะประมาณว่าเราเนี่ยยังไม่พร้อมที่จะมีใครใหม่ในตอนนี้ค่ะอาจจะเกิดจากความกลัวหรืออะไรต่างๆเนี่ยค่ะก็คิดว่าหลายๆคนอาจจะเคยอยู่ในอารมณ์แบบนี้นะคะคิดว่าน่าจะโดนใครหลายๆคนค่ะ
อืม ค่ะ อืม จริงๆแล้วฟังเพลงไอ้ยฟังความหมายที่น้องแกรนบอกนี่ดูเหมือนจะเศร้าเนาะ
จริงๆแล้วสามารถตีความได้หลายแบบนะคะแต่ว่าต้องไปดูใน
ค่ะ
MV กันค่ะว่าจริงๆแล้ว จะเป็นแบบไหนหรืออะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ค่ะ MV ปล่อยมาแล้วหรือยัง
ใช่ ค่ะ
ฮัลโหล ฮัลโหลน้องแกรนค่ะ
ฮัลโหลคะ
<laughs> MV ปล่อยออกมาแล้วหรือยังคะ
ฮัลโหลค่ะ
ได้ยินไหมคะ
MV ใช่ไหมคะ
ใช่
อ๋อค่ะ MV ปล่อยวันที่ 18 กรกฎาคมค่ะแต่ว่า
อืม
วันนี้วันที่ 9 เนี่ยเพิ่งปล่อย teaser เลยค่ะ
อ่ะ
ก็จะได้เห็นภาพบางส่วนของใน MV อะนะคะ
ค่ะ
ใช่ค่ะหลายๆคนก็ดูแล้วหลายคนก็ชอบค่ะ
อือฮึแล้วอะไรเดี๋ยวนะเพลงเว้นวรรคของน้องแกรนเนี่ยมีโอกาสได้มีส่วนร่วมตรงไหนบ้างไหมคะ
การมีส่วนร่วมในเรื่องของ ส่วนใหญ่นะคะลุคที่จะออกมานะคะคือในเรื่องของเสื้อผ้าหรืออะไรต่างๆเงี้ยค่ะก็
อืม อืม
คือนำเสนอทางพี่ๆโปรดิวเซอร์ไปว่าเนี่ยเราอยากได้เป็นแบบว่าให้มีความเท่ด้วยแล้วก็ให้ดูโตขึ้นดูเป็นสาวมากขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะแล้วก็
นะคะ อืม
ปรึกษากันว่าจะทำยังไงหรือว่าในเรื่องของท่าเต้นก็มี มีส่วนร่วมในการที่จะบอกว่าในการ คิดในการอะไรอย่างนี้บ้างนิดหน่อยค่ะ
อ่าฮะช่วยออกแบบท่าเต้นด้วย
ค่ะนิดหน่อยนิดนิดหน่อยหน่อยค่ะส่วนใหญ่จะเป็นในเรื่องของลุคมากกว่าค่ะ
นะคะ ค่ะ
ลุคที่ออกมาในเรื่องของเสื้อผ้าหน้าผมอะไรแบบนี้ค่ะ
อุ้ย อืมทำอะไรหล่นเอ่ย
ใช่ค่ะ
<laughs> เดี๋ยวนะคือเท่าที่ติดตามน้องแกรนมาเนี่ยเมื่อก่อนจะเป็นสาวหวานเนาะน่ารักคิกุเออ
อ๋อค่ะ
แต่ว่ามาตอนนี้ก็อย่างที่น้องแกรนบอกว่า
<laughs>
จะเหมือนกับท่าเต้นหรือว่าการแต่งตัวก็จะเป็นในสไตล์ที่เพิ่มความเท่ขึ้นมานิดนึง
ใช่ค่ะคือฉีกออกไปจากเดิมมากเลยค่ะ
อ่าฮะ
คือจะอันนี้จะดูเป็นผู้ใหญ่มากขึ้นนะคะดูโตขึ้นดูเปรี้ยวขึ้นดูเท่ขึ้นอะไรประมาณนี้ค่ะ
ค่ะ อ่า
ต้องไปติดตามกันใน MV ค่ะ
ถูกต้องนะคะถ้าเกิดว่าจะให้น้องแกรนช่วยเล่าบรรยากาศในการ ถ่ายทำ MV ให้ฟังหน่อยได้ไหมคะ
อ๋อค่ะก็เริ่มจากตอนเช้าเลยนะคะก็รถมารับตี 5นะคะ
อ๋อ
ก็ <laughs> นะคะก็ไปถึงแล้วก็ถ่ายทำตั้งแต่ตอนเช้าถึงตอนเย็นเนี่ยก็จะเป็น
อืม
ในเรื่องของช่วงที่ต้องมาเจาะกันในเรื่องของ ลายเต้นแล้วก็ลายร้องอะไรประมาณนี้นะคะก็ผ่านพ้นไปได้ด้วยดีค่ะเราไปถ่ายทำที่เอแบคบางนานะคะ
ค่ะ อืม
แล้วก็ตอนช่วงกลางคืนเนี่ยก็จะเป็นซีนที่เข้ากับพระเอก MV นั่นก็คือแน็กค่ะน้องแน็กแฟนฉันค่ะ
อื
ใช่ค่ะแล้วก็
ม
สนุกค่ะน้องเป็นคนแบบว่าสนุกสนานน่ารักอยู่แล้วอะไรแบบเนี้ยค่ะแล้วก็
ค่ะ
ผ่านไปได้ด้วยดีมากๆค่ะแล้วก็คืออยากให้ทุกคนได้เห็นใน MV นี้เพราะว่ามันเป็นอะไรที่
อ่ะฮะ
ทุกคนก็จะได้เห็นกันในรูปแบบที่แตกต่างออกไปจากเดิมมากเลยค่ะ
ค่ะถ้าเกิดว่าจะให้เล่าบรรยากาศในตอนที่ทำอารมณ์ร้องเพลงนี้ด้วยได้ไหม
อ๋อค่ะ ในจริงๆแล้วเนี่ย เพลงนี้ก็ เพลงนี้เนี่ยเนื้อหาก็อย่างที่บอกนะคะว่าเราก็ยังไม่พร้อมจะมีใครใหม่เนื้อหาใน MV ก็จะสอดคล้องกับในเพลงนี่แหละค่ะแต่ว่าเนื้อหาจะเป็นยังไงอะไรยังไงเนี่ยต้องไปติดตามดูกันนะคะ
ค่ะ อืม
MV จะ on air วันที่
ค่ะ
18 กรกฎาคมนี้ค่ะแต่ว่าวันนี้เราก็ได้เพิ่งปล่อย teaser ไปนะคะหลายๆคนก็ได้เห็นแบบว่าภาพบางส่วนจากใน
อืม
MV ไปแล้วหลายๆคนก็ชอบค่ะ
อ่ะฮะ มีคนฟังฝากถาม
ค่ะ
<laughs> ฝากถามน้องแกรนว่าดูแลเสียงตัวเองยังไงถึงทำให้เสียงตัวเองเนี่ยหวานได้มากขนาดนี้
อ๋อ จริงๆแล้วการเองก็พยายามที่จะฝึกฝนอยู่ตลอดนะคะไม่ใช่เรื่องแค่เรื่องการร้องเพลงหรืออะไรคือฝึกฝนในเรื่องของการเต้นฝึกฝนในเรื่องของร่างกายหรือฟิตซ้อมทุกๆอย่างทำให้ดีที่สุดนะคะก็
ค่ะ อือฮึ อ่ะฮะ
เราก็ อยากที่จะทำผลงานออกมาให้ดีที่สุดให้สมกับที่แบบว่าทุกคนแบบให้การติดตามเรานะคะ
ค่ะเมื่อกี้นี้เนี่ยเป็นคำถามของแฟนคลับผู้ชายที่ฝากถามว่าทำยังไงน้องแกรนถึงเสียงหวานนะคะมีแฟนคลับของผู้หญิงด้วย
อ๋อค่ะ
อันนี้ก็จะถามมาว่าน้องแกรนดูแลตัวเองยังไงถึงได้สวยขนาดนี้คะ
โอ้ย ดูแลตัวเองไงเหรอคะจริงๆแล้วการจะเน้นในเรื่องของกินอาหารเรื่องของการแบบทานอาหารแล้วก็ในเรื่องของเรื่องออกกำลังกายด้วยค่ะ
มีเคล็ดลับไหม อือฮึ ค่ะ
เพราะว่าการแบบพยายามกินให้ครบห้าหมู่ด้วยนะคะเป็นสิ่งที่จำเป็นมากค่ะแล้วก็ในเรื่องของออกกำลังกายคือถ้าช่วงไหนไม่ได้ออกกำลังกายจะรู้เลยว่าร่างกายเราจะค่อนข้างที่จะ
อืม อ่า
drop ลงอะนะคะ ใช่ค่ะก็จะรู้ตัวได้ทันทีเลยแล้วก็ต้องรีบออกกำลังกายเพื่อให้มันแบบอยู่ตัวขึ้นเรื่อยๆนะคะกำลังเราหรือแบบอะไรต่างๆ
อืม ค่ะ
ใช่ค่ะ
อ่ะ อันนี้ก็เป็นคำถามของคุณผู้ฟังที่ฝากถามมา ก็จะเป็นเรื่องแบบว่า ความสวยความงามการดูแลตัวเองโน่นนี่นั่นนะคะ
<laughs> ค่ะ
น้องแกรนขาหลังจากที่มีได้ทำเพลงนี้แล้วเนี่ย จะมีเพลงต่อไปให้เราได้ฟังกันเมื่อไหร่คะ
จริงๆแล้วยังไม่มี plan ในเรื่องของเพลงต่อไปเลยนะคะเพราะว่าเพลงนี้ก็เพิ่งได้เริ่มโปรโมทวันนี้นะคะเพราะว่า
ค่ะ ได้ปล่อยเนาะ อืม
จริงๆแล้วคือเหมือนว่าปล่อยเพลงไปตั้งแต่ประมาณ2อาทิตย์ที่แล้วนะคะแต่ว่า
ค่ะ
มันไปชนกับการที่การต้องซ้อมคอนเสิร์ต
อื ม
เดอะสตาร์ 5678พอดี
ค่ะ
นะคะคอนเสิร์ตใหญ่ที่ผ่านมาวันเสาร์ก็เลยไม่มีโอกาสได้ ไปแบบพบปะแฟนเพลงหรืออะไรเท่าไหร่เลยค่ะ
อืม
ใช่ค่ะ
ถ้าเกิดว่าพูดถึงดาวน์โหลดเพลงเว้นวรรคของน้องแกรนได้ที่
ใช่ค่ะดอกจัน1230143ค่ะ
อ่า
โทรออกเลยนะคะก็จะโหลดได้ทั้ง
ค่ะ
Calling Melody นะคะเสียงรอสายหรือว่าจะเป็นเพลงเต็มหรือว่าเป็น
อืม
True Tone เป็น Ring Tone อะไรอย่างเงี้ยค่ะ
อืมครั้งแรกที่พี่ได้ฟังได้อ่านชื่อเพลงของน้องแกรนเนี่ยตอนแรกคิดว่าจะต้องแบบ dance เยอะๆ dance กระจายแน่เลย <laughs> จริงๆนะ
ค่ะแต่ว่าคือเป็นเพลงจังหวะเป็นเพลงจังหวะไม่เร็วมากเพลงจังหวะกลางๆแต่ก็เดินกระจายเหมือนเดิมค่ะ
กลางๆ ใช่ อืมนะคะก็
<laughs>
อยากให้น้องแกรนช่วยฝากอะไรถึงแฟนคลับของ Smooth หน่อยค่ะ
ค่ะก็ ยังไงก็อยากจะขอฝากผลงานล่าสุดของแกรนไว้ด้วยนะคะกับซิงเกิลเพลงเว้นวรรคนะคะ
อืม
ก็ MV จะ on air ประมาณวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยละกันนะคะแล้วก็ถ้าใครอยากจะติดตามข่าวสารของแกรนนะคะแกรนเองก็มี
ค่ะ ค่ะ
Twitter ของแกรนนะคะที่จะคอยอัปเดตข่าวสารต่างๆนะคะก็ไปที่ address grand_thestar นะคะก็จะได้รับทุกข้อมูลข่าวสารนะคะหรือว่า
อืม
จะไปที่ Facebook ก็ได้นะคะที่ X Channel นะคะหรือว่าจะเป็นที่
ค่ะ อืม
gmember.com หรือว่าจะเป็นที่ youtube.com/exactchannel ก็ได้ค่ะก็จะได้ดู MV แบบ HD แบบว่าคุณภาพดีแบบชัดแจ๋วเลยค่ะ
ชัดแจ๋ว โอเคน้องแกรน
ค่ะ
ถ้าเกิดว่าให้น้องแกรนร้องเพลงเว้นวรรคแบบสดๆให้เราฟังได้ไหมคะ
ได้เลยค่ะ
อันนี้จะเป็นธรรมเนียมที่
เอาละค่ะ
<laughs> ศิลปินที่
ได้ค่ะ
phone in หรือว่ามาสัมภาษณ์สดนะคะจะต้องนะนิดนึงโชว์พลังเสียงของตัวเองนิดนึง
ได้เลยค่ะ
อ่า งั้นก็โอเคพร้อมค่ะ
ค่ะ ท่อนฮุกนะคะก็จะร้องว่า no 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 นะยังก่อนยังรักใครได้ลำบากหยุดเธอยังไม่ค่อยอยากเก็บรักนานไปก่อนไป no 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 ขอบายก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ ประมาณนี้ค่ะ
เย้ ชอบอ่ะชอบเสียงหวานๆแบบนี้อ่ะต้องติด
ขอบคุณมากค่ะ
เดี๋ยวเราจะต้องติดตาม MV ของน้องแกรนในวันที่18กรกฎาคมนี้ด้วย
ค่ะใช่แล้วค่ะ
นะคะ แล้วหลังจากนี้เนี่ยน้องแกรนจะมีงานอื่นเพิ่มเติมอีกไหมคะ
ค่ะจริงๆเราก็ยังตอนนี้ยังไม่มี plan อะไรนะคะแต่ว่าถ้ามีเนี่ยจะมาอัปเดตทันทีเลยนะคะแต่ว่า
อืม
อีกประมาณ2เดือนนะคะ DVD คอนเสิร์ตที่เล่นไปเมื่อวันเสาร์นะคะ
ค่ะ
The Star 5678 คอนเสิร์ตเนี่ย
อืม ค่ะ
น่าจะวางแผงนะคะเป็น DVD นะคะยังไงก็ฝากติดตามด้วยแล้วกันนะคะ
อืม อ่ามีคำถามมาใน Facebook ค่ะน้องแกรนเดี๋ยวนะหลังไมค์
ค่ะ
Facebook นะคะถามว่าเออ เดี๋ยวนะขออ่านนิดนึงถามน้องแกรนว่าถ้า มีงานไหนอีกไหมที่น้องแกรนอยากจะทำในวงการบันเทิงนอกจากร้องเพลงแล้วก็เล่นละคร
จริงๆเราก็อยากจะทำอีกไหมล่ะคะก็อยากจะลองดูละครเวทีเหมือนกันนะคะ
อืม
เป็นเพราะว่าเราก็รู้อะนะคะว่ามันเป็นศาสตร์ที่ค่อนข้างยาก
ยาก
เราเองก็อยากจะรู้เหมือนกันว่าเอ๊ะถ้าเราไปลองทำเนี่ยเราจะทำได้หรือเปล่านะคะแล้วก็คือมันต้องใช้ทั้งในเรื่องของการแสดงแล้วก็ในเรื่องของการร้องเพลงการเต้นอะไรหลายๆอย่างนะคะซึ่งมันจะต้องทำให้ออกมาดีนะคะแล้วก็มันจะต้องแบบ
อืม
มันละครเพลงละครเวทีอย่างนี้มันคือการแสดงสดอะไรเงี้ยค่ะมันก็
ค่ะ
ค่อนข้างยากก็อยากจะลองทำดูเหมือนกันค่ะว่าจะเป็นยังไง
อืมมีคนฟังขอเพลงเก่าเข้ามา <laughs> ใช่เพลงคนในกระจกนะคะยังมีถามถึงอยู่นะ
ขอเพลงเก่าเหรอคะ อ๋อขอบคุณค่ะ
อ่าเดี๋ยวรอเปิดให้แล้วกันนะคะรอนิดนึงนะคะกับเพลงเก่าที่ขอมาของน้องแกรนเอาเป็นว่าวันนี้ขอบคุณน้องแกรนมากนะคะที่มีโอกาสให้เราได้พูดคุยกันถึงเพลงใหม่ของน้องแกรนด้วยแล้วก็ติดตามข่าวสารของน้องแกรน
ขอบคุณมากๆเหมือนกันค่ะ
อืม ถ้ามีโอกาสอย่าลืมมาสุราษฎร์นะแล้วก็แวะ
ได้เลยค่ะยินดีมากๆเลยค่ะ
นะคะแล้วก็แวะมาที่สมูทด้วย
ได้เลยค่ะ
<laughs> โอเคค่ะยังไงวันนี้ก็ขอบคุณน้องแกรนมากนะคะ
<laughs> ขอบคุณมากค่ะ
สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
No ขอบายก่อนตอนนี้ไม่พร้อมเปิดใจ การใหญ่ยังไม่อยากรับใครไว้ในหัวใจ
เอาละค่ะ เมื่อกี้นี้นะคะน้องแกรนก็ฝากชาวสมูทไว้แล้วว่าติดตาม MV ของน้องเขาด้วย ซึ่งจะปล่อยมาในวันที่ 18 กรกฎาคมนี้นะคะ พูดถึงวันที่